6 สุดยอดผลไม้นะครับสำหรับเยี่ยมผู้ป่วยโดยเฉพาะนะครับ สวัสดีครับผมหมอท๊อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับผมจะมาคุยเรื่อง 6 สุดยอดผลไม้นะครับสำหรับเยี่ยมผู้ป่วยโดยเฉพาะนะครับผมว่าทุกๆท่านเนี่ยหลายๆท่านเลยแล้วกันน่าจะมีปัญหาในการเวลาจะไปเยี่ยมคนป่วยอ่ะไม่รู้จะเลือกอะไรไปเยี่ยมดีนะฮะวันนี้ฮะจะมาแนะนำเลยว่า 6 ผลไม้เนี้ยมีประโยชน์นะฮะต่อผู้ป่วยที่เพิ่งหายไข้มากๆนะครับดีมากๆเลยครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับ สำหรับท่านที่มีเวลาน้อยนะครับผมขออนุญาตให้กระโดดไปที่3นาทีสุดท้ายนะครับผมสรุปไปให้เรียบร้อยแล้วส่วนท่านที่มีเวลาเราไปลุยพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับผมว่าหลายๆท่านนะฮะคงเคยมีปัญหาแน่ๆเวลาจะไปเยี่ยมญาติไปเยี่ยมคนที่เราห่วงใยนะฮะ จะซื้ออะไรไปเยี่ยมดีคิดไม่ออกนะฮะก็ไปซื้อกระเช้าไปซื้อนู่นนี่นะฮะก็แบบที่เขาจัดสำเร็จรูปแล้วอ่ะบอกเอามาเลยอะไรก็ได้เอามาเลยนะฮะแต่บางครั้งฮะในกระเช้านั้นเนี่ยมันเป็นของที่เหมาะกับผู้ป่วยจริงหรือเปล่าก็บอกได้ยากนะฮะอาจจะดีหรืออาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ได้วันนี้ครับผมมาแนะนำนะฮะกระเช้านะฮะรวม6ผลไม้นะฮะถ้ามี6ผลไม้นี้นะฮะผมว่าเหมาะมากๆกับผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยโรคหัวใจความดันสูงไขมันสูงหลากหลายนะครับเบาหวานก็ยังทานได้นะครับโอเคมาดูกันบ้างครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะเป้าหมายของเรานะฮะผลไม้นี้จะต้องเพิ่มภูมิคุ้มกันลดความเสี่ยงโรคหัวใจนะครับควบคุมความดันควบคุมไขมันควบคุมเบาหวานได้ดียิ่งขึ้นนะครับข้อแรกครับ อันแรกแอปเปิลครับไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลแดงหรือ แอปเปิลเขียวนะฮะจะแดงหรือจะเขียวก็โอเคทั้งนั้นถ้าอยากคุมน้ำหนักด้วยก็เขียวหน่อยนะฮะแต่ถ้าแดงเนี่ยมันก็โอเคแล้วแต่คนชอบนะครับตัวแอปเปิลเนี่ยนะฮะมีสารที่ชื่อว่าฟลาโวนอยด์นะฮะเป็นพฤกษเคมีที่เจ๋งมากๆเลยฮะช่วยป้องกันเรื่องของหัวใจและหลอดเลือดทำให้ความดันควบคุมได้ดีขึ้นนะฮะสารตัวนี้พบมากที่ไหนพบมากที่เปลือกของมันเพราะฉะนั้นจงกินแอปเปิลพร้อมเปลือกนะครับอย่าไปปอกเปลือกมันเสียดายของนะครับผมกากใยสูงน้ำตาลต่ำนะครับเหมาะมากกับผู้ป่วยที่เพิ่งหายไข้นะครับทำให้ร่างกายสดชื่นมีกำลังวังชานะครับโอเคครับมาต่อกันที่ผลไม้ชนิดที่2บ้างครับนั่นก็คือ สาลี่ทองฮะสาลี่ทองเนี่ยถือว่าเป็นผลไม้ที่ กรุบกรอบอร่อยกินแล้วสดชื่นเพราะอะไรครับเพราะเขาเป็นผลไม้อิ่มน้ำครับผลไม้อิ่มน้ำเนี่ยมีเยอะแต่ผลไม้อิ่มน้ำที่น้ำตาลต่ำต้องสาลี่ทองฮะผลไม้อิ่มน้ำที่น้ำตาลต่ำดียังไงนะฮะต้องบอกว่าผู้ป่วยเนี่ยที่เพิ่งหายป่วยเนี่ยโดยส่วนใหญ่มักจะมีภาวะขาดน้ำอยู่บ้างนะฮะในร่างกายก็คือยังไม่สดชื่นกระปรี้กระเปร่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่จะให้ทานแต่น้ำเปล่าอย่างเดียวมันก็ฝืดนะมันไม่อร่อยอะ การทานผลไม้ที่อิ่มน้ำจะช่วยเพิ่มปริมาณน้ำในร่างกายทำให้เรื่องของการไหลเวียนโลหิตทำให้เรื่องของความสดชื่นนั้นดีขึ้นนะฮะแต่ผลไม้บางชนิดอิ่มน้ำแต่น้ำตาลสูงอย่างนี้ไม่ดีมันต้องอิ่มน้ำน้ำตาลต่ำนะฮะเผื่อคนไข้เป็นเบาหวานจะได้ควบคุมเรื่องของน้ำตาลได้ดีนะฮะกากใยก็สูงนะครับสำหรับสาลี่ทองนะครับช่วยระบบขับถ่ายลดไขมันในเลือดแถมยังมีโพแทสเซียมที่สูงจะช่วยทำให้ความดันเนี่ยอยู่ในค่าปกติได้ดียิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้ป่วยโรคไตวายนะฮะก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าตัวโพแทสเซียมที่สูงเนี่ยจะมีปัญหาได้นะฮะยังไม่พอฮะตัวสาลี่เนี่ยยังมีธาตุเหล็กนะธาตุเหล็กดีไงธาตุเหล็กเป็นองค์ประกอบของเม็ดเลือดนะฮะถ้ามีธาตุเหล็กเยอะเม็ดเลือดเราก็แข็งแรงนะฮะนำพาออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ดีขึ้นก็ทำให้ร่างกายเราเป็นไง happy ครับให้ร่างกายเราแข็งแรงครับเพราะฉะนั้นแล้วแนะนำนะครับสำหรับสาลี่ทองครับมาต่อกันที่ผลไม้ชนิดที่3ที่ผมอยากจะแนะนำครับนั่นก็คือสตรอเบอรี่นั่นเองครับสตรอเบอรี่นี่ถือว่าเป็นผลไม้ที่จิ๋วแต่แจ๋วมากๆครับวิตามินนี่ไม่ต้องบอกเพียบเพียบนะฮะเสริมภูมิคุ้มกันกันสุดๆนะฮะไม่พอครับเขามีสารที่ชื่อว่าแอนโทไซยานินครับตัวสารแอนโทไซยานินเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับช่วยชะลอวัยนะครับทำให้หลอดเลือดในร่างกายดีขึ้นหลอดเลือดในร่างกายมีที่ไหนบ้างอะไปสมองไปหัวใจไปแขนขาหลอดเลือดดีมันก็ดีทั้งร่างกายนี่แหละครับนะฮะแถมยังไม่พอครับพลังงานต่ำไขมันต่ำคอเลสเตอรอลต่ำนะฮะผู้ที่เป็นเบาหวานผู้ที่เป็นไขมันสูงนะฮะสามารถที่จะทานได้โดยไม่มีโทษอย่างรุนแรงนะฮะถ้าเราไม่กินเยอะเกินไปนะอะไรเยอะเกินไปก็มีโทษนะไม่ใช่บอกเฮ้ยกินสตรอเบอรี่กินเป็นกิโลอย่างนี้กินอะไรก็แย่ทั้งนั้นฮะกินนิดๆหน่อยๆนะฮะกินแบบกำลังดีกินแบบให้ร่างกายสดชื่นนะจะเหมาะมากๆนะครับพวกสตรอเบอรี่เนี่ยต้องถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆนะครับโอเคครับมาต่อกันที่ผลไม้ชนิดที่4ที่ผมอยากแนะนำครับนั่นก็คือบลูเบอร์รี่นะครับบลูเบอร์รี่เจ๋งมากๆนะฮะถ้าอร่อยเนี่ยต้องมาจากเปรูนะฮะจากเปรูนะครับโดยเฉพาะเปรูที่เดือน 12 ถึงเดือน 9 เนี่ยสุดยอดนะฮะบลูเบอร์รี่จะอร่อยมากนะฮะไฟเบอร์สูงน้ำตาลต่ำนะฮะมีน้ำเป็นองค์ประกอบถึง 84% นะครับโอ้โหสุดยอดนะฮะทานแล้วเป็นไงสดชื่นนะฮะสดชื่น เพิ่งหายไข้นะกินแล้วกินผลไม้อะไรที่มันสดชื่นไม่หวานเกินไปฉ่ำน้ำนะร่างกายสดชื่นดีมากๆแถมแคลอรี่ไม่สูงนะครับ เบาหวานก็คุมได้ดีนะครับตัวบลูเบอรี่เนี่ยนะครับ100 กรัมเนี่ยมีเพียงแค่57กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองถือว่าไม่เยอะเลยนะครับแถมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระเพียบเลยฟลาโวนอยด์แอนโทไซยานินและยังมีอีกเยอะแยะนะครับพวกนี้เนี่ยช่วยชะลอวัยบำรุงสมองหลอดเลือดดีนะฮะเหมาะมากๆสำหรับการเยี่ยมผู้ป่วยนะครับสำหรับเรื่องของตัวบลูเบอรี่นะครับมาต่อกันที่ผลไม้ชนิดที่5ครับอันนี้ครับ ช็อตเด็ดของผมเลยครับอะโวคาโดครับอะโวคาโดผมชอบมากนะฮะโดยเฉพาะอะโวคาโดจากนิวซีแลนด์นะพันธุ์แฮสโอ้โหอร่อยชอบนะฮะชอบเป็นการส่วนตัวเลยเชียร์สุดๆเพราะอะไรครับเพราะว่าอะโวคาโดเนี่ย1คืออร่อย2มีไขมันสูงเฮ้ยไขมันสูงมันต้องไม่ดีดิไขมันสูงเนี่ยฮะมีคนเข้าใจผิดเยอะว่าอาหารไขมันสูงไม่ดีอาหารไขมันดีถึงจะมีไขมันสูงก็ถือว่าดีครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าไขมันที่ดีจะไปไล่ไขมันที่เลวออกไปเมื่อร่างกายเรามีไขมันที่ดีนะฮะไขมันที่เลวจะลดลงไขมันที่ดีจะช่วยบำรุงหัวใจไขมันที่เลวที่ลดลงก็จะทำให้โรคหัวใจเนี่ยลดต่ำลงนะครับไขมันควบคุมได้ดีขึ้นร่างกายดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น เบาหวานไม่จะเป็นไขมันความดันอะไรเงี้ยมันก็จะดีขึ้นพร้อมๆกันไปหมดนะฮะถ้าเราเลือกทานอาหารได้ถูกต้องนะครับ ตัวอะโวคาโดเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าน้ำตาลต่ำน้ำตาลไม่เยอะนะฮะไฟเบอร์สูงแล้วไงก็มันจะทำให้เราอิ่มนานไงพออิ่มนานปุ๊บเนี่ยเราก็จะควบคุมน้ำหนักได้ดีพอควบคุมน้ำหนักได้ดีอะโรคต่างๆเราก็ไม่ถามหาแล้ว happy สุดๆแถมยังมีกรดที่ชื่อว่าโอเลอิกครับตัวกรดโอเลอิกเนี่ยมีผลดีต่อระบบประสาทมากๆนะฮะสมองนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยเขาเรียกว่าสดชื่นลดความเหนื่อยล้าได้เป็นอย่างดีเหมาะมากๆครับสำหรับผู้ที่เพิ่งฟื้นจากไข้ต่างๆอย่าลืมซื้อไปเยี่ยมคนที่ท่านรักนะโอเคครับมาต่อกันที่ผลไม้ชนิดที่6ครับนี่ครับ ส้มซันควิกครับส้มซันควิกเนี่ยถ้าอร่อยต้องมาจากออสเตรเลียครับอร่อยจริงๆนะฮะส้มซันควิกเนี่ยนะฮะ เขาเรียกว่าหวานแล้วก็อมเปรี้ยวนิดๆนะฮะผมชอบทานมากๆเลยนะฮะวิตามินซีสูงไฟเบอร์สูงปี๊ดนะฮะมีน้ำเป็นองค์ประกอบเยอะทานแล้วสดชื่นมากๆนะฮะแคโรทีนสูงฟลาโวนอยด์สูงนะครับต้านอนุมูลอิสระชะลอวัยเพิ่มภูมิคุ้มกันโอ้ ข้อดีล้านแปดเอางี้แล้วกันนะฮะแต่แนะนำให้ทานสดๆทานสดๆทานสดๆอย่าเอาไปคั้นนะฮะเวลาเอาไปคั้นเนี่ยน้ำตาลมันจะสูงแถมคือมันได้ประโยชน์อย่างอื่นนะวิตามินมันก็ดีอะแต่ว่าน้ำตาลมันสูงเกินไปถ้าจะทานคั้นนะฮะแนะนำไม่เกินวันละ1แก้วนะครับพวกน้ำผลไม้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะฮะแนะนำให้ทานผลไม้สดมากกว่าจะได้กากใยนะครับลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งลำไส้ได้เป็นอย่างดีนะครับและนี่ก็คือ6ผลไม้สำหรับเยี่ยมผู้ป่วยครับเพื่อให้เขาสุขภาพดียิ่งขึ้นนั่นเองครับผม คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับ6สุดยอดผลไม้นะครับที่น่านำไปเยี่ยมผู้ป่วยมากๆครับผลไม้ชนิดแรกนะครับนั่นก็คือแอปเปิลครับไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลแดงหรือว่าเป็น แอปเปิลเขียวก็โอเคทั้งคู่ครับ happy ดีทั้งคู่ครับตัวแอปเปิลนี้นะครับมีสารนะครับที่ชื่อว่าฟลาโวนอยด์เป็นพฤกษเคมีที่เจ๋งมากๆนะครับตัวสารฟลาโวนอยด์ดียังไงตัวสารฟลาโวนอยด์เนี่ยนะครับ จะบำรุงหัวใจและหลอดเลือดความดันควบคุมได้ดีขึ้นนะฮะตัวสารนี้ดีมากๆนะฮะซึ่งสารนี้อยู่ที่ไหนอยู่ที่เปลือกของเขาอยู่ที่เปลือกของเขาเพราะฉะนั้นแอปเปิลทานพร้อมเปลือกนะครับอย่าไปปอกเปลือกแต่ล้างให้สะอาดก่อนนะ ต้องล้างให้สะอาดก่อนถึงจะดีนะครับคือพวกนี้นะฮะแอปเปิลกากใยสูงน้ำตาลต่ำเพราะฉะนั้นแล้วสามารถทานได้โดยเฉพาะผู้ป่วยที่เพิ่งฟื้นจากไข้นะฮะจะสดชื่นมากๆเวลาได้ทานแอปเปิลวิตามินก็สูงเพิ่มภูมิคุ้มกันต่างๆนะครับดีมากๆเลยสำหรับตัวแอปเปิลกินพร้อมเปลือกนะครับอย่าลืมโอเคครับมาต่อกันที่ ผลไม้ชนิดที่ 2 ที่อยากแนะนำนั่นก็คือสาลี่ทองฮะสาลี่ทองก็อร่อยนะครับกรอบนะครับฉ่ำน้ำนะฮะสาลี่ทองเนี่ยเป็นผลไม้อิ่มน้ำผลไม้อิ่มน้ำดียังไงต้องบอกงี้ฮะว่าผู้ป่วยเนี่ยที่เพิ่งฟื้นจากไข้อ่ะมักจะมีภาวะขาดน้ำการทานน้ำเปล่าอย่างเดียวมันก็เบื่อเนาะแต่การทานผลไม้ที่มีน้ำเนี่ยมันจะทำให้เราสดชื่นและผลไม้ที่มีน้ำและน้ำตาลต่ำด้วยคือถ้าน้ำตาลสูงมันก็ไม่ค่อยดีเพราะว่าเพิ่งหายป่วยอาจจะมีเบาหวานความดันอะไรเงี้ยไปกินของน้ำตาลสูงๆมันไม่ดีก็ต้องเป็นผลไม้ที่อิ่มน้ำแต่น้ำตาลต่ำก็คือสาลี่ทองนั่นแหละนะฮะโดยเฉพาะสาลี่ทองจากเกาหลีนะอร่อยจริงนะครับก็กากใยสูงช่วยระบบขับถ่ายดีมากๆนะฮะแล้วก็มีทั้งพวกเบต้าแคโรทีนมีอะไรเนี่ยที่ช่วยบำรุงช่วยชะลอวัยเนี่ยมีหมดอะแถมมันจะอยู่ที่เปลือกของมันนะเปลือกของมันนะเปลือกนี่สำคัญมากๆพวกผลไม้นะฮะถ้าเป็นไปได้ทานพร้อมเปลือกนะครับอาจจะสากนิดๆแต่ได้ประโยชน์มากๆครับโอเคครับมาต่อกันที่ผลไม้ชนิดที่ 3 ที่ผมอยากแนะนำครับนั่นก็คือสตรอเบอรี่นั่นเองครับดูโอ้โหน่ากินนะน่ากินมากเลยตัวสตรอเบอรี่เนี่ยจิ๋วแต่แจ๋ววิตามินสูงมากๆนะฮะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่าแอนโทไซยานินครับตัวนี้เจ๋งจริงๆนะฮะชะลอวัยนะฮะอันนี้เด็ดเลยนะฮะ <laughs> เพิ่งหายป่วยปุ๊บชะลอวัยเลยเจ๋งจริงนะฮะแล้วก็หลอดเลือดดีขึ้นนะครับดีมากๆนะฮะ มีการศึกษาวิจัยว่าถ้าทานสตรอเบอรี่นะฮะเป็นระยะเวลาหนึ่งเนี่ยจะทำให้ ความดันเนี่ยควบคุมได้ดียิ่งขึ้น ดีจริงๆดีจริงๆนะครับต่อมาครับผลไม้ชนิดที่ 4 ที่แนะนำครับบลูเบอร์รี่ครับบลูเบอร์รี่นี่เขาเรียกว่า เป็นผลไม้ในดวงใจผมอีกอันหนึ่งเลยคือไม่หวานมากนะฉ่ำน้ำมีน้ำเป็นองค์ประกอบประมาณ 80% นะฮะ100 กรัมเนี่ยมีสัก 50 กิโลแคลอรี่นิดเดียวเองกินก็ไม่อ้วนอ่ะยิ่งกินยิ่งดีแถมมีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับฟลาโวนอยด์แอนโทไซยานินนะครับบำรุงหัวใจบำรุงสมองชะลอวัยต่างๆนะฮะสำหรับบลูเบอร์รี่และถ้าอยากอร่อยครับบลูเบอร์รี่จากเปรูครับจากเปรูนี่อร่อยมากๆบลูเบอร์รี่นะฮะโดยเฉพาะบลูเบอร์รี่ที่มาจากเปรูเดือน 12 ถึงเดือน 9 สุดยอดแต่ว่าถ้าจากออสเตรเลียนี่ต้องเดือน 10 ถึงเดือน 11 ครับ โอเคครับมาต่อกันที่ ชนิดที่ 5 ครับผลไม้ที่แนะนำอันนี้ <laughs> ในดวงใจผมเลยอะโวคาโดนั่นเองครับอะโวคาโดนี่สุดยอดจริงๆเป็นผลไม้ที่เขาเรียก superfood อะ superfood อร่อยชอบมีไขมันดีสูงมากๆเฮ้ยฟังเฮ้ยมีไขมันสูงก็ไม่ดีดิไขมันดีถ้าสูงอ่ะดีแต่ถ้าไขมันไม่ดีอ่ะสูงไม่ดีถูกต้องแต่อะโวคาโดมีไขมันดีสูงมาก100 กรัมมีไขมันดีอยู่15 กรัมซึ่งไขมันดีจะไปไล่ไขมันเลวลดความเสี่ยงโรคหัวใจโอ้โหสุดยอดจริงแถมกากใยสูงน้ำตาลต่ำทานแล้วอิ่มนานคุมน้ำหนักได้ดีจัดกันไปอะโวคาโดนะครับไม่พอมีกรดที่ชื่อว่าโอเลอิกกรดโอเลอิกดียังไงบำรุงประสาทบำรุงสมองลดความเหนื่อยล้าเหมาะมากๆสำหรับ คนไข้ที่เพิ่งหายป่วยนะครับ happy จริงๆตัวอะโวคาโดและมาตอนที่สุดท้ายครับผลไม้ชนิดที่ 6 นั่นเองครับส้มซันควิกนะ ผลไม้บำรุงจะไปขาดส้มได้ไงใช่ไหมฮะส้มนี้ต้องโดนต้องได้นะฮะโดยเฉพาะส้มซันควิกที่มาจากประเทศออสเตรเลียนี่จะ หวานอมเปรี้ยว อร่อยอร่อยนะฮะวิตามินซีสูงมากไฟเบอร์ก็สูงฟลาโวนอยด์สูงแคโรทีนสูงนะครับโอ้โหบำรุงกันชะลอวัยกันสนุกสนานเลยนะฮะกากใยก็สูงนะครับถามว่าน้ำตาลสูงไหมถ้ากินแบบผลอย่างเงี้ยไม่สูงหรอกแต่ถ้าไปคั้นน้ำตาลจะสูงเพราะฉะนั้นระมัดระวังแนะนำให้กินเป็นผลเป็นแบบสดๆมากกว่านะครับและนี่ก็คือ6ผลไม้สำหรับเยี่ยมผู้ป่วยที่จะทำให้คนที่ท่านรักมีสุขภาพดีขึ้นครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท๊อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า70ล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ